สวัสดีครับ
สวัสดีครั บวันนี้เราเลยจะมาทำแซนด์วิชโบราณตอนแรกเป็นชื่อขนมแซมสายวิทย์เรียกสั้นๆก็เลยแบบ เงี้ยสั้นมากก็เลยเป็นชื่อ
แซน
ขนมถ้าสูตรไทยอ่ะไม่ต้องแช่แต่ถ้าสูตรจีนกวางตุ้งมันต้องแช่
แน่ ตุ้งแช่
ต้องแช่ต้องแช่ต้องแช่ต้อง
ตุ้งแช่ต้องแช่ต้องแช่
แช่
เคยดูสตรีทฟู้ดอินเดียไหม
ขอซอสเยอะๆนะบัง เปรียบเทียบให้ฟังด้วยสมัยเด็กอันนี้ โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการนะครับเรื่องเล่ายุค 90 ผมอยู่กับแขกรับเชิญนี่มีชื่อเสียงนะครับเติ้ลกนกชินชื่นครับ
ครับ
วันนี้สองคนจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์สยองขวัญ
ที่เราเล่นกันที่อนุสาวรีย์พวกเขาก็มาเยอะไงเยอะ
ไม่คือคุณสองคนนี่คือเพื่อนกันปะ
เอาอย่างนี้ผมพูดตรงดีกว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกัน
แต่ว่าตอนนั้นน่ะคนละแก๊งกัน
คือช็อกชัดช็อกไงผมพกคิงคอกบ้าเข้าไป
โอ้โห
ปั้ง
ปั้งเดียว
ล่วง
ขนมปังข้างหน้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครั บกลับมาพบกับรายการ
ทำมาหาแดก
ยอดฮิตของ channel เรานะครับผมวันนี้เรามาในธีมอะไร
ถูกต้องนะครับผม
วันนี้เรามาในธีมเด็กช่าง
กับอาแปะได้ข่าวคุณธุรกิจเยอะนี่ทำธุรกิจมืดนี่
ใช่
คือเกี่ยวกับแบบเว็บพนันอย่างนี้เหรอ
หลอดไฟมือสองหลอดไฟมือสองโอ้โหติดบ้างติดบ้างไม่ติดบ้างแม่งเอ้ยไอ้เหี้ยเสียบเทสแล้วนะแต่ต่อไปไม่ติดดับ
โอ้โหดับบ้าง คุณก็มีนี่
อ๋อนี่เยอะเลย
ธุรกิจพันล้านเลย
พันล้านเลย
โอ้โห
แบบราคาพันล้านมูลค่าพันล้าน
ตำลึงพันล้าน
ตามพันล้าน
เนี่ยปล่อยให้ร้านไปงั้นไปโอ้โหแต่ธุรกิจคุณนี่ผมว่าได้ข่าวว่า
ธุรกิจอะไร
ส่งออก
ส่งออกใช่
ผมแปลว่าส่งโลจิสติกทั่วประเทศขับวิน
ขับวินส่ง
ส่งออกหน้าปากซอยเนี่ยใครจะออกจากซอยเนี่ยต้องบอกเขาเลย
ออกซอยออกซอยเข้าซอยออกซอย วันนี้เราเลยจะมาเป็นที่มาของการทำแซนด์วิชโบราณ
ขาดการส่งไม่ได้
ขาดการส่งไม่ได้แซนด์วิชโบราณเนี่ยใครเคยกินบ้าง
นะฮะ ผมเคย
เอ้ย
อันละเท่าไหร่
สมัยนั้นอันละ3 บาท
จริงปะ
ไม่อันใหญ่เลย
<laughs> ไอ้เหี้ยกระจับปะล่ะ
ขนมปังอันเท่านี้เลยไส้มีแค่ตรงปลาย
ใช่
ที่มันมีหมูหยองนมข้น
ไส้หลอก ไม่มีนมข้นหมูหยองเนยแล้วก็มีแฮมแบบแฮมปลอมอ่ะ
เอ้า อันนี้ไม่ใช่แซนด์วิชโบราณแล้วเอางี้ก่อนเรามาย้อนวันวานกันใช่ไหมพ่อมึงชื่อเอาจริงๆเลยนะแฟร์ๆกันเลยพ่อชื่อ
พ่อชื่อเฉลิม
เฉลิมพ่อชื่อ
ไก่
ไม่บอกเดี๋ยวกูหรอก
ยังไงยังไง
พ่อชื่ออะไร
ปื๊ด
โอเค
คือจริงๆอ่ะประวัติแซนด์วิชเนี่ยมันเกิดขึ้นจากนักเรียนมัธยมปลายกลุ่มหนึ่งที่ชื่อว่าแซมนายแซมเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มาจากประเทศออสเตรเลียเขาก็เข้ามาที่ประเทศไทยและตอนนั้นประเทศไทยเนี่ยอาหารประจำกลางวันเลยก็จะเป็นข้าวราดแกง
ทองหยิบทองหยอด
ไข่พะโล้ในถาดหลุมทีนี้แซมก็เลยรู้สึกอยากกินอาหารพื้นบ้านของเขาเป็นขนมปังประกบกับแฮม
อ๋อเขาแซมมาจาก
แฮมเบอร์เกอร์จริงเขาเรียกแฮมเบอร์เกอร์เป็นแฮมเบอร์เกอร์อะไรงั้นไปเสร็จปุ๊บแซมก็เลยเอามาลองทำกินที่โรงอาหารทีนี้ก็เลยกลายเป็นอาหารยอดฮิตระบาดไปทั่วประเทศทั่วกรุงเทพทั่วอะไรเลยจนเขาต้องขนานนามว่าเป็นขนมแซมและแซมเรียนสายวิทย์แซม
แฮมเบอร์เกอร์ เพราะเวลาพูดแซมอ่ะมันมีหลายแซมมากไอ้แซมห้องไหนแซมที่เรียนศิลป์หรือเปล่า
ใช่ แซมที่เรียนสายวิทย์ตอนแรกเป็นชื่อขนมแซมสายวิทย์แซมวิทย์แซมวิทย์แซมวิทย์เรียกสั้นๆก็เลยแบบ
แซนด์วิช
เงี้ยสั้นมาก
สั้นมากคือเป็นแซน
ก็เลยเป็นชื่อ ขนม
ขนม
ไปกิน ก็กลายมาเป็นขนมแซนด์วิช
แซนด์วิช
แซนด์วิช
ในปัจจุบัน
ไปแน่
มาดูวัตถุดิบกันเลย
เฮ้ยไป
บึ้ง
โอเควัตถุดิบของเราเนี่ยมีอะไรบ้างน้องเติ้ล
ไข่ครับ
ไข่ไก่ พี่ผมขอโทษ
อ่ะในนี้จะมีไข่ต้มแค่3ฟองไข่สุกแค่1ฟอง
มีไข่ต้ม
เติ้ลระวังนะ
โอเคมีนี่
มีไข่ไก่
ไข่ไก่
มีน้ำมันมีน้ำส้มสายชูหมูหยอง
มีอันนี้พริกกรุงเทพพริกอยุธย
เป็นพริก
ทำไมอ่ะ
าพริกเชียงใหม่พริกไทย
เฮ้ย
ไทยถ้าเป็นแบบนิวยอร์กเป็นอะไรพวกนั้นนะ
พริกเมกา
พริกเมกา
อันนี้คือ
มายองเนส
มายองเนสอันนี้นมข้นนมข้นใส
นมข้นปะ
ซีสเกต อันนี้
น้ำตาล
น้ำตาล
มีขนมปังแล้วก็มีแฮมเติ้ล
โบโลน่าดีกว่า
โบโลน่า
โบโลน่า
แล้วก็มี
แล้วก็มีหมูแบบ
หมูเพอเวอ
หมูเขิน
หมูกัว
หมูหงิม เราเริ่มจากอะไรก่อนแกะขนมปังก่อนอันนี้เป็นขนมปัง
อันนี้เป็นขนมปังที่แบรนด์ที่ดังมากแต่เราเปิดไม่ได้เพราะ
อันนี้แบบ ขนมปังแบบภาคอีสานปะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ความเฮ้า
เฮ้ย
ปลาเฮ้าบันเฮ้าปลาบันเฮ้าเขาไม่ให้
ปลาเฮ้า
ไม่ได้ปอน
ปอนเรา
ทำไมถึงไม่สปอน
เพราะว่าเขายังไม่รู้จัก
เราต้องการสปอนเซอร์อยู่
นี่เริ่มแรกคือเราจะแยกไข่แดงแล้วไปตีรวมกับน้ำตาล
เอามาเดี๋ยวผมแยกไข่ให้ใครแยกไม่เป็นเดี๋ยวผมแยกเป็นนะจริงๆยอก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 
นี่คนนี้เซียนแยกไข่แดงเพื่อผสมรวมกับน้ำตาล
เอาจานมา2ใบแยกไข่แดงไข่ขาวไง
เอาน้ำตาลมามึงจะแยกใส่ไว้ในไหนไข่แดงอ่ะ
ก็แยกใส่ไว้ในจานไงเอามาดิ
จานนี้นะไข่แดงคืออันนี้หลังจากตอกไข่แดงแยกไข่แดงแล้วเราจะเอาไข่แดงผสมน้ำตาลนี่คือถ้วยน้ำตาล
นี่มันคาถาของหลอดโวลเดอมอร์นี่สเปกตรัม
เก็บเลยนี่คือน้ำตาลนะครับ
จริงเปล่าผงชูรสเปล่าชิมดิ
มันจะกินน้ำตาลช้อนเดียวมันไม่กล้าหรอก
ใส่กี่ช้อนใส่กี่ช้อน
เราจะผสมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะข้นอ่ะ
ไม่เรา มึงเททิ้งทำไม
มันมีใบไม้ตกเข้าไป
อ๋อโอเคผมว่าประมาณ1ช้อน
แล้วไงคนไงอะไรคน
คน
นี่ไงอุปกรณ์ตวง
เอามีที่ตวงเหรอมีที่ตวงทำไมไม่บอกอ่ะ
ไอ้มาแอบใส่2ช้อน
ไอ้มาร์ค
กินมีตะกร้อนี่
เอาจริงเหรอไทยแข่งกับอะไร
ไทยแข่งมาเลย
พม่า
มาเลย
วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเราอีกคนนึงเป็นน้องฝึกงาน
ชื่อว่าน้อง
ไป
ฝ้ายนะครับไอจีจะแวบเร็วมาก
น้องฝ้าย พี่ขอตะกร้อหน่อยครับ
อันนี้มาผู้ช่วยหน่อยเลยฮะพังซะแล้ว
โอ้ยผู้ช่วยทำร่วงแล้ว
คงไม่สำเร็จ
ขอบคุณครับพูดมาขั้นตอนแรก
นำไข่แดงผสมให้เข้ากันกับน้ำตาล
เรียบร้อยแล้วก็ทำอะไร
คนให้มันเข้ากันไง
มันไม่มีทางขึ้นหรอกมันน้ำตาลน้อยไปหมัก
ได้
อยู่เฉยๆอ่ะไล่ต่อ
ใส่มายองเนสคนให้เข้ากันค่ะ
ขอมายองเนสหน่อยครับ
โอเคขอบคุณน้องฝ้ายครับ
ขอบคุณน้องฝ้ายมากครับ
ผมครับ เทมังเนี้ยเขามีวิธีเทอยู่ถ้าเทธรรมดามันจะไม่ออกโบ
อย่างนี้ ไหลทั้งขวด
ประมาณสัก2ช้อน
เฮ้ยคุณตักลึกๆดิข้างบนมันนี่โดนกัดคุณเอาลึกๆ
จ้า 2 ช้อน
โอ้ยแล้วเมื่อไหร่เต็ม
เอาช้อนพูนไหมหนึ่ง
อุ้ยหนึ่งพออันนี้หนึ่งพอไม่แต่ถ้ามึงใส่ของเกินอ่ะมันไม่อร่อย
พอแล้ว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 อย่าไปเถียงเขาให้เขาใส่ไป
โอ้ขอโทษ
พอแล้วมึงอ่ะ มันไม่แตกว่ะ
มันต้องตีไปเรื่อยๆ
ตีไปเรื่อยๆขั้นตอนต่อมานะครับเอาน้ำตาลคนผสมให้เข้ากันจนข้นแล้วก็ใส่มายองเนสคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันก่อน
ถ้างั้นต้องใส่น้ำตาลคนให้มันข้นแต่มันจะไม่ข้นเลยนะ
มันข้นแล้ว มันข้นแล้ว
ชินจะห่วงของไปไหน
ถ้าเกิดมันหวานนะ
เป็นเชฟอ่ะ
จะถีบหน้ามึงเหรอ
ผมเปิดแก๊สแล้วนะชิน
ไปชินขา
ไม่ไอเติ้ลมาเรียกชิ้นขาชิ้นขาสมมติว่าถ้ามันข้นแล้วเนี่ยเราจะเอาอันเนี้ยไปตุ๋นประมาณ 7-10 นาทีด้วยไฟอ่อนหรือจนกว่าไข่อันเนี้ยจะสุก
เอ้ยคนแล้วนะวายเดี๋ยวกูรอคนต่อเลย
ยังข้นแล้วข้นแล้วเริ่มเหนียวละ
ต่อไปเอา ไปตุ๋น
หรือว่าตุ๋นแล้วมันจะข้นขึ้น
ไม่พอตุ๋นแล้วไข่มันจะเริ่มสุกเอาไอ้นี่ขึ้นเลย
เฮ้ย
<laughs> มึงจะเท
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงจะจับไอ้เหี้ยเสียว
เฮ้ยมึงกดมือกูทำไมไอ้มา
ขอโทษโดนน้ำเหรอ
กูจะปล่อยอยู่แล้ว
ตอนนี้มีคุณแป๊บให้กำลังใจอยู่นะฮะข้างหลัง
โอเค
เยี่ยมมากเต้น
ใส่อะไรก็ใส่เพื่อน
ใส่พริกไทยกับน้ำส้มสายชู
ตามชอบเลยเขาบอก
เฮ้ยเอาออกจากกระทะก่อนดีกว่า
ออกยังไง
เพราะเดี๋ยวมันร้อน
มันร้อนอ่ะ
แล้วทำไง
ไหวกูว่ามึงไหว
ตกใจ
หลบไป
ตกใจพริกไทย
ระวังลวกแขนนะกระทะ
ผมว่าเราเก็บกระทะก่อนดีกว่า
เดี๋ยวผมจะใส่น้ำส้มสายชูนะ
พริกไทยมา
2 ตุ๊บ
หนึ่งตุ๊บสองตุ๊บ
1 2 โอเค เขาต้องใส่พริกไทยด้วยเหรอทำไมไม่คุ้นเลย
นั่นดิ
พอบอกพอ
พอ
อ๋อ
หุยไม่รู้สึกเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแล้ว
โทษแต่กูว่ารสชาติอร่อยนะพวกมึงลองชิมดิกูว่าอร่อยแหละกูว่ารสชาติแบบเนี้ยคือรสชาติที่คนไทยชอบเค็มปะ
เก็บ
ไอ้มาร์ค พูดจากใจนะพูดใจอะดูแววตาอะโคตรเซ็งเลย ลองพริกไทยไหม
ใส่ทำไมมันอร่อยแล้ว
โอเคว่ะ
อร่อยแล้ว
กูคิดมาแล้ว
อร่อยแล้ว
step ต่อไปต้องทำอะไร
step ต่อไป
ตอนนี้เราได้
เหมือนกูเห็นตัวเองอะ
ตัวเองละ
คงน่ารำคาญแบบนี้แหละ
ใส่พริกไทยน้ำส้มสายชู
น้ำมันเขาบอกว่า
ค่อยๆใส่
ค่อยๆใส่
พอ
พอ
น้อยไป
ก่อนเขาค่อยๆใส่ไง
พอเวลาเราไปใส่แล้วมันจะต้องแบบมันๆขั้นตอนต่อไป
ไม่ต้องพูด มึงซนแค่นั้นแหละ
เสร็จแล้วใส่กล่องบรรจุภัณฑ์แล้ววางขายได้เลย
ไม่ใช่ใส่กล่องหรือขวดแล้วเอาไปแช่ในตู้เย็น
ต้องแช่เย็นด้วย
เพราะขั้นตอนต่อไปเราต้องเอาขนมปังมาประกบกับหมูอะไรนะหมูหงิมกับโบโลน่า อย่างนี้ไม่ต้องแช่แล้ว
ไม่ต้องแช่แล้วอันนี้เป็นสูตรของกวางตุ้งเราทำสูตรไทย
ถ้าสูตรไทยอ่ะไม่ต้องแช่แต่ถ้าสูตรจีนกวางตุ้งมันต้องแช่
เนี่ย
ต้องแช่
ตุ้งแช่
ต้อง
ต้องแช่
ต้องแช่ต้องแช่
แช่ต้องแช่ต้อง
ต้องแช่ต้อง
ต้องแช่ต้องแช่
แช่นี่ต้องแช่เลย
ไปทางนั้นซะแล้ว
เฮ้
เฮ้ มาต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ครับผม
ตอนนี้เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ขั้นตอนต่อมาคือเราจะต้องเอาขนมปังออกมานะครับ
อร่อยไหม
มาอยู่เนี่ยเดี๋ยวใส่พวกเนี้ย
ไม่ใช่ได้อยู่ดิอร่อยเลยกูว่า
ได้อยู่ มา
เอาไม้พายไปทาลองดู
เราต้องทาก่อนหรือว่าเราจะใส่นี่ก่อนมันอันตราย
ผมว่าต้องทาก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมึงใส่หมูหยองก่อนใช่ไหมทาไปปุ๊บหมูหยองร่วง
จะไม่ติดโอเค
เฮ้ยไม่ใช่หมูหยองอันนี้เขาเรียกหมู
หมูหงิม
หมูหยิม
หงิมหมูหงิม
ลองทา
นี่เป็นสูตรเฉพาะนะ นี่เป็นไง
คือทาแบบเคยดูสตรีทฟู้ดอินเดียไหมเฮียพวกมึงแม่งแบบ
นี่ เยอะๆพี่ผมขอซ่อนเยอะๆนะบัง
มา
มือ <laughs> พอแล้วมาเยอะไปเดี๋ยวมันไม่อร่อยจำอะไรจะทา
จะทา
อ๋อ
มันต้องเป็น step งี้ปึ๊บ
บอกเองก็บอกเอง
ปึ๊บ กูทามึงปึ๊บมึงก็ประกบปึ๊บแล้วก็ใส่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ แล้วทำไมกูอยู่แผนกมือเลอะเนี่ย เต็มไม้มือไปแล้ว
ทำเองแล้ว
โอเคไม่ได้ดั่งใจก็ทำเองโปะ
ประมาณนี้
แล้วฝั่งนี้ไม่ต้องทาเหรอ
ทาอย่าเพิ่งแปะทาก่อน
ทาตรงนี้
ทาตรงไหนก็เหมือนกันอะ
<laughs> มันต้องมีฝั่งนี้ด้วย
กูว่าอร่อย
วางไป
เป็นไงพูดตรงๆนะชินพูดตรงๆมานะว่าเลี่ยนหรือยังไง
ขายได้
<laughs> มึงลองกินดูอ่ะแล้วมึงพูดตรงๆนะ
ตรงๆเลยจากใจอะ
เอาตรงๆนะไม่ มีหลากหลายอารมณ์ในชิ้นเดียว
หายใจเข้าลึกๆแล้วพูดออกมาเลยถอนหายใจปุ๊บแล้วฉีกยิ้มแล้วพูดหากล้อง
อร่อย
<laughs>
เทปหน้ากูไม่มานะ ในที่สุดเราก็เสร็จแล้วแซนด์วิชโบราณและเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
เสร็จแล้ว ถูกต้องวันนี้
ที่จะมาชิมในวันนี้ต้องขอบคุณเขามากเลยเราเชิญเขาเข้ามาเลยดีกว่าขอเสียงปรบมือต้อนรับนักร้องหน้าแหลนเจแปนพานุพันธ์จันทนวงศ์
เอ๊ะ
เฮ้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  วันนี้พวกผมทำแซนด์วิชโบราณอยากเชิญนักชิมอันดับหนึ่งชอบกินจริงๆเปล่าเมื่อก่อนซื้ออันเท่าไหร่
จริง คืออันเท่านี้
ไม่ใช่ราคาเท่าไหร่
ไม่ใช่ราคา
ประมาณสัก3 บาท
ลักษณะเป็นยังไง
ลักษณะเป็นสามเหลี่ยม
เป็นสามเหลี่ยมไม่ใช่อย่างนี้นะ
ใช่ไม่ใช่แฮมบางๆเล็กๆเลย
แต่จำรสชาตินั้นได้ดีไหม
ขึ้นใจไม่คือบ้านผมลำบากด้วยตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดสิงห์บุรีกว่าผมจะได้กินอันนี้ผมต้องเก็บหอมรอมริบ
คุณผ่านอะไรมาบ้าง
ผมก็ผ่านชัยนาทอ่างทองแล้วค่อยมาสิงห์บุรี
เฮ้ยก็ผ่านไม่แห่มันก็ทำงอนทำอะไรจำลักษณะการกินได้ไหม
ครับ
อยู่ต่างจังหวัดมันก็ร้อนนะเนาะ
อืม
ผมเปิดพัดลมเบอร์3เลย
อืม
เป่า ไอ้จังหวะตอนที่ผมกำลังแบบ
จะกินแล้ว
อ้าปากกินอ่ะพัดลมมันมาปุ๊บมันก็เป่ามาเบอร์3มันแรงไหม
แรงแรง
แรง เพราะผมกำลังจะอ้าปากปุ๊บเป่าหมูหยองปิว
เฮ้ย
แฮมก็กระเด็น
เหลือแต่
เหลือแต่เนี่ยขนมปัง
โอ
ผมก็ไม่ได้กิน
้
ผมก็ต้องมานั่งกินขนมปังกินเหลือขนมปัง ที่มันดูนี่เฮ้ยกูจะได้แดกตอนไหนขนมปัง เนี่ยผมรอวันนี้ ฝันนี้ที่รอคอยมันมาแล้ว
แป๊บนึงรอก่อนดิ
อย่าพึ่งเดี๋ยวรอพิธีกรแบบดำเนินรายการก่อนสิ
เว้ยกว่าจะได้ feel อารมณ์พิธีกร
ตาคอมาแล้วบิวมาแล้ววันนี้ฝันของคุณเจแปนเป็นจริงนะครับ
เอาน้ำให้พี่แปนหน่อย
เขาร้องไห้แล้ว
เขาร้องไห้แล้วเอาน้ำให้พี่เขาหน่อยเนาะ
เอาหนุ่มเลย
ลองชิมดูที่ทำมาสุดฝีมือเลย
บอกเปรียบเทียบหน่อยว่า
ใน2ชิ้นนี้มีวาซาบินะหยิบให้ถูก หนึ่งงาน
<laughs> มึงแววตอนไหน
ไม่มี
มึงเงียนแกล้งกูมาจากไหนวะกูถามมึงหน่อย
เปรียบเทียบให้ฟังด้วยสมัยเด็กอันนี้ โอ้โห กูขอโทษรอด้วยได้ไหม
เฉลยไปว่ามันใส่อะไร
อะไรไหม
เฉลยไปว่าใส่อะไร
ทำไมมันเปรี้ยว
อร่อยไหมครับอร่อยครับกินให้หมดเลยถ้าอร่อย
วันนี้ที่รอคอยหนูนานๆทีจะมาเจอแซนด์วิช
วาง
เอาเกรงใจหนูเกรงใจหรือเปล่าโอเค
ประมาณนี้
แล้วก็น้องจะเอาน้ำมาให้
มา น้ำกินน้ำวันนี้
เอาน้ำหน่อย
เร็วๆ
อันนี้น้ำจริงๆเดี๋ยวทีมงานเบิกน้ำมาให้แล้วกินน้ำก่อน
กินน้ำ
เดี๋ยวกูแกะเองไหม
เขาแก่แล้ว
มากินได้
กินได้
เขาแก่แล้วแก่แล้ว
จริงๆเฮ้ย
กินได้กินได้น้ำเปล่า
กินได้แล้วหล่อนไม่หมดแล้วแหละเราอ่ะ
ของจริงมาของจริงมา
อันนี้คืออะไร
แซนด์วิชโบราณ
แซนด์วิชโบราณ
โบราณไหมล่ะเก่าจนเปรี้ยวอ่ะ
ลาขึ้นอะไรขึ้นหมดแล้วมั้ง
อันนี้ของจริงอันนี้
อัน
อันนี้
ของจริง
นี้พูดแล้ว
ของจริง
กินกันเลย รู้ไม่ได้ไอ้เหี้ยกูจะเข้าฉากไอ้สัตว์ต้องหาเรื่องทำเป็นคอนเทนต์ไอ้สัตว์กูก็คิดว่ามันคงเป็นรสชาตินี้ถ้าไม่ทักไปเหี้ยกูกลืนไปแล้ว แล้ววันนี้นะครับทำมาเนี่ยของเรา
ยังไม่ได้กินยังไม่ได้กิน
เมนูแซนด์วิชนะครับ
ไม่
มึงกินก่อนมึงกินก่อน
ผมโบะ
ถ้าเกิดมึงไม่กินแล้วจะให้คะแนนยังไง
กูให้ศูนย์
มันอร่อย
กูไม่ได้คะแนนอาหารกูให้คะแนนพวกมึง ไว้ใจกันไม่ได้
ลองกินดู
เตรียมหากันเลยท่านผู้ชมเตรียมหน้าเย้เกกันได้เลย
จิบิดดูด้วยบิดูกินได้หมูหงิม
บอกแล้วของจริง
ของจริงของ
ขี้แตกเป็นขี้แตก ไตเป็นไตสัตว์
เอ้ยเขาชอบความฝันเขาที่กินในเด็ก
วันนี้ที่เราคอย
โอ้ยดีกว่าเมื่อกี้เยอะ
อ้าวอร่อยโอเค
โอเคประมาณนี้
วันนี้นะครับคอนเทนต์แซนด์วิชโบราณเนี่ยก็
ประมาณนี้พูดมาได้ประมาณนี้
อร่อยไหมอร่อยไหมจริงชิ้นนี้อร่อยไหมพอได้ไหม
ไม่อร่อยไม่อร่อยแบบธรรมดา อร่อยกลิ่นเปรี้ยวยังอยู่นะ
มึงให้กี่คะแนน
ให้ศูนย์ไงมันให้ศูนย์ไง
ผมให้ 10 เต็ม
เต็มเท่าไหร่
10อาหารนะ
คนทำเอาคนทำ
นิสัย คนทำ
คนทำติดลบไปเลย
มองแต่กูมันคิด
โอ้โห
ครั้งหน้ามึงเจอกูแน่ กูเล่นใหญ่แน่
กูแกล้งคนตั้งแต่กูยังเด็กๆอยู่เลย ถ้ามึงจะต้องการที่มันจะจิตหลุดจิตร้อน ก็เจอกันหน่อย
มึงมานี่ มึงเตรียมโทรหาพ่อแม่มึงได้เลย พ่อแม่มึงอะ กูจับเรียกค่าไถ่ มึงเจอกูไอ้ตั้น
ปิดรายการก่อน
กูว่าแล้วครั้งหน้าทำมาหาแดกเราไม่เน้นอาหารเราเน้นแกล้งจะแกล้งให้หมด
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>